แม่บ้านคนหนึ่งอยากขึ้นเงินเดือน A housekeeper wants a pay rise. Housekeeper แม่บ้าน Pay rise ขึ้นเงินเดือน
ฉันจะจ่ายเธอไปทำไม Why should I pay you?
Pay จ่ายเงิน
เพราะหนูทำกับข้าวเก่งกว่าคุณนาย Because I can cook better than you.
Cook ทำกับข้าว Better than you เก่งกว่าคุณ
ใครบอกยะหล่อน Says who? Says who? สามีคุณนายค่ะ Your husband. Your husband. Anything else? และมีอะไรอีก Anything else? หนูเก่งเรื่องบนเตียงมากกว่าคุณนายค่ะ
I'm better in bed than you.
ใครบอก Says who? สามีฉันเหรอ My husband? ไม่ค่ะ คนขับรถคุณนายค่ะ No, your driver.
Driver คนขับรถ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็แชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปล English Munmun English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า